สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดี
อ่าอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้ตั้งใจมากๆนะที่จะเลือกน้องแอนดริวกับน้องกล้ามาทำโปรเจกต์พิเศษกับเรา คือจริงๆเราเริ่มต้นจากที่น้องเกิดเรื่องราวแล้วอะเราก็อยากจะช่วยเหลือน้องนะครับ ก็คือให้สินค้าเราไปไป test ไลฟ์ก่อน เขาก็ไลฟ์กันสองคนที่บ้านนะครับ ทีนี้เราก็เลยแบบคุยกันว่าถ้าน้องทำยอดแบบเออถึงสามแสนเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเยอะมากด้วย เออถ้าทำได้เดี๋ยวทำโปรเจกต์พิเศษให้ดีกว่า สุดท้ายน้องทำได้สามแสนห้าเลยภายในหนึ่งชั่วโมง
อืม
เราก็เลยอ้าวเราพูดแล้วก็ต้องดิวน้องต่อ
อ่า
ก็เลยให้มาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวที่ห้าของแบรนด์นะครับ
ขึ้นยัง ขึ้นยัง
ก็เป็น Lip Duo Tint Fondue นะครับ
อืม
ก็เป็นพรีเซนเตอร์คู่ที่สองแล้ว คู่แรกเราได้ต้าอู่ออฟโรดไปแล้วครับ เป็นเซรั่ม cushion ซึ่งอันเนี้ยก็พิเศษมากก็เป็นตัวลิปตัวใหม่ตัว
ขึ้นยัง
gloss แล้วก็ตัว tint นะฮะ ก็ได้น้องแอนดริวน้องกล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์คู่ที่สองของแบรนด์นะครับ
อืม
ก็ภาคภูมิใจที่ได้ใช้ได้ใช้น้องร่วมงานกันด้วยแล้วน้องน่ารักมาก แล้วแฟนคลับก็เยอะมากจริงๆฮะ
อืมในตัวผลิตภัณฑ์ของเรามีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
คือผลิตภัณฑ์เราอ่ะมีสองฝั่งนะครับ ก็เป็นดูโอคู่หูตรงตรงคอนเซ็ปต์พอดีเลย ก็จะมีฝั่ง tint ฝั่ง gloss นะครับ ก็เหมาะกับน้องด้วย แล้วการใช้งานเนี่ยหนึ่งแท่งนะฮะสามารถใช้ได้ถึงสามแบบเลย tint อย่างเดียวก็ได้ gloss อย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะทาคู่ก็ได้ ใช่
อืมแล้ววันแล้ววันนี้ผลงานน้องเป็นยังไงบ้างพอมานั่งไลฟ์
ก็จริงๆคิดว่าน้องทำได้ดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เกิดเรื่องของเน็ตสัญญาณด้วยอาจจะมีการแบบตะกุกตะกักด้วย แต่ว่าก็มีการแบบปรับเปลี่ยนกันหลังบ้านอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวไลฟ์รอบหน้าน่าจะดีขึ้น
อืม อืมขนาดสะดุดอะยอดยังทะลุเป้า
ใช่ วันนี้ก็หวังไว้อยากได้แบบห้าแสน up เพราะว่าก็มีโปรเจกต์อีกพิเศษอีกอันหนึ่งที่อยากจะทำร่วมกับน้อง ซึ่งอันเนี้ยใหญ่มากด้วยที่คิดไว้
อืม
ก็อยากจะให้น้องมาไปกับแบรนด์เราต่อด้วยครับ
อ่าเป็นไงบ้างเราสองคนได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ก็ดีใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าทางชีวิตนี้จะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่แท้แล้วก็ทางทีมงาน MAKNE ทุกคนมากที่ไว้ใจในตัวของแอนดิวและก้าวด้วยนะครับ
อืมกล้าเป็นไงบ้างครับ
ก็สำหรับวันแรกที่ทางเอ่อพี่แฮกแล้วก็ทีมงานนะครับส่งของมาให้เราลองแบบว่าไลฟ์ขายก่อนตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ยอดเยอะขนาดนี้ไม่ได้แบบจะได้แบบสามแสน
เออ
สามแสน
up
up
แล้วพอได้มาทำโปรเจกต์นี้อีกก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้มันถึงยอดเร็วๆด้วยครับผม
เออ
อืมในส่วนของแต่ละคนผลิตภัณฑ์ของแอนดิว
เป็นลิฟต์
เป็นลิปอะไรลิปอะไรครับเป็นไงบ้าง
เป็นลิป ในของผม
ไหนลอง present แบบพรีเซนเตอร์ขายของหน่อยลูก
แล้วก็ตัวของผมนะครับเป็นตัว tint นะครับก็คือทิ้งเซฟไว้ประมาณหนึ่งถึงสองทีก็จะไม่หลุดไม่ลอกนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ลิปไม่ลอกต้อง MAKNE Tint Duo นะครับ
อ่า
อ่ะตัวก้อนล่ะลูก
ตัวกรอง
อ่ะ สำหรับตัว gloss นะครับผมใครที่เนี่ยอยากมีปากชุ่มชื้นแล้วก็ฉ่ำวาวแบบนี้นะครับผมเหมือนนอนครบ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ลิป MAKNE Duo Tint Fondue ได้เลยนะครับ
อืมแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหมพอเราทำยอดทะลุตามที่มันเกินคาด
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มันแบบพุ่งๆไปมากกว่านี้อีกใช่
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของเราเลยเหรอ
อืม
ใช่ครับผม
อ่าเป็นไงบ้าง
คิดไหมว่าว่าจะมีแบบวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยคิดเลยครับว่าสักวันหนึ่งจะแบบได้มาทำอะไรแบบนี้
อืมอย่างพอยอดมันทะลุเราได้คุยไหมว่าเขามีโปรเจกต์พิเศษเรายิ้มแย้มได้ว่ามันเป็นยังไง
อืมไม่รู้เลย
จริงๆไม่ไม่เคยบอกน้องก่อนเลยเพราะว่าเราอยากจะเซอร์ไพรส์น้องใช่ครับซึ่งถ้ารอบนี้ผ่านไปก็น่าจะมีการคิดค้นตัวผลิตภัณฑ์ที่น้องร่วมคิดไปด้วย
เออ อืม
ก็คือจะ advance ขึ้นมาอีกใช่
อ่าที่จริงพอเราดูตัวน้องเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะกับคู่นี้
จริงๆตัวลิปก็น่าจะตอบโจทย์ใช่เพราะตอนเพราะตอนนะปัจจุบันเนี้ยคนไทยที่เป็นผู้ชายก็ใช้ลิปค่อนข้างเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงแล้วผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นยุคนี้ด้วย gen gen ยุคนี้ก็น่าจะใช้ลิปค่อนข้างเยอะ
อื
ใช่ครับแล้วแบรนด์
ม
MAKNE เนี่ยก็เก่งเรื่องการทำลิปอยู่แล้ว
อืม
ใช่ของเราราคาแบบว่าไม่ได้แพงมากแต่ว่าคุณภาพ counter brand เลย
อืม
ใช่ลิปราคาเริ่มต้นแค่เก้าสิบเก้าบาทเอง
อืมที่ของเราแตกต่างจากแบรนด์อื่นทั่วไปยังไงบ้างเพราะหลายคนจะตัดสินใจซื้อลิปหรือกลอสอะไรเงี้ยมันก็มีทั่วไป
ก็แบรนด์ MAKNE Cosmetic อะของเราเราจะเป็น cosmetic ที่กึ่ง skincare ด้วยฮะก็คือทุกสินค้าที่ออกจากแบรนด์เราเนี่ยจะมี skincare อยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยคนที่มีอาการแพ้ง่ายหรืออะไรแบบเนี้ยก็ตัดปัญหาไปได้เลยคือไม่มีแน่นอนเพราะเรามีทั้งไอยาสารสกัดต่างๆที่บำรุงแบบจัดแน่นจัดเต็มอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่แท็กมองว่าแตกต่างจากแบรนด์อื่นแล้วก็แบรนด์เราเนี่ยค่อนข้างเด็กด้วยนะฮะในชื่อ MAKNE น้องคนเล็ก
มาไม่อ่ะ
ใช่ก็คือค่อนข้างเด็กก็เหมาะกับตัวน้องๆเองด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยราคาเบามากแต่คุณภาพ counter brand เลยใช่ครับทุกทุกคนสามารถที่จะซื้อได้แล้วก็แฮกมั่นใจว่าว่าคนที่ซื้อไปหนึ่งแท่งต้องกลับมาซื้อเพิ่มเติมแน่เพราะว่ามันดีจริงๆใช่ครับ
อืมอืม อืม สุดท้ายแล้วให้สองพรีเซนเตอร์ฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ก็ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะของพวกเราสองคนด้วยนะคะของทาง MAKNE นะคะก็คือ Lip Duo Tint Fondue นั่นเองนะครับ สามารถ ช็อปสามารถกดตะกร้าได้ทาง Facebook นะคะแล้วก็ TikTok Shop แล้วก็ทาง ไลน์ แอด MAKNE ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มีด้วยกัน ห้า เฉดสีนะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยในช่วงที่เราไลฟ์อยู่นะครับ ก็มีโปรโมชั่นด้วยถ้าใครซื้อแบบว่าเซตหนึ่งเนี่ยใช่แถมไปเลยโฟโต้ใช่
เซตหนึ่ง โปสการ์ด
ใช่พร้อมลายเซ็น
ใช่ครับ ครับ
อ่าโอเคครับมองกลาง insert ครับอ่าถือผลิตภัณฑ์
อ่ะถือผลิตภัณฑ์ค่ะ
อ่า สวัสดีพี่การหยิบคนละอันหยิบ
ขายของอ่ะขายของ
คนละสองคนแต่ว่าตอนนี้ insert ก่อนอ่ามองกลางอ่า มีวางก่อน มองกลางครับพี่โต
ปากชุ่มฉ่ำนอนแปดชั่วโมงต่อวัน ติดตามมา นอนชุ่มฉ่ำเหมือนฉีดฟิลเลอร์